สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นบ้าน สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะทุกท่านบนเนื้อที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ตารางวาค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ติดถนนลาดยางนะคะ ห่างจากถนนเส้นหลักเส้น สามสามสาม อู่ทองด่านช้างนะคะ เพียง สามร้อย เมตรเท่านั้นนะคะทุกท่าน พิกัดอยู่ที่ตำบลพลับพลาไชย อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าต้องการนัดชมบ้านนะคะ สามารถติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ บ้านพร้อมที่ดิน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ตารางวาติดถนนลาดยางนะคะ ห่างจากถนนหลักเส้น สามสามสาม อู่ทองด่านช้าง สามร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลากันไปก่อน พบกันได้ใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ